ฉันไม่ได้เข้ามาเรียนเพื่อจะได้เจอสิ่งนี้หรืออะไรเงี้ย
มิ้นเตรียมตัวยังไงตอนสอบเข้า
คนได้คะแนนสูงเยอะมากหนูก็ยังตกใจหลายคนบางทีตกมาตาย ชื่อมินนะคะ อยู่ CommArts Chula ตอนนี้อยู่ปี3
ทำไมถึงอยากเข้า CommArts ในตอนอยู่ม.ปลายจ๊ะ
ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเหมือนหลายๆคนที่แบบยังไม่ค่อยรู้ว่าเองอะชอบอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยเก่งเลขแล้วเราก็ชอบในด้านสื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนแบบชอบดูหนังชอบอะไร enjoy กับพวกแบบการ marketing อะไรนิดหน่อยเราก็สนใจอะไรเงี้ยแล้วคณะนี้ก็เป็นตอบโจทย์คือต้องบอกก่อนว่า CommArts ที่จุฬาค่ะถ้าเป็นภาคอินเตอร์มันจะไม่เหมือนกับมหาลัยอื่นๆหรือว่าภาคไทยของที่มหาลัยเองอะคือจะต่างมากถ้าอย่างที่เราเคยได้ยินมาคือพวกนิเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อพวกแบบทำ production อะไรอย่างงี้หรือเปล่าซึ่งก็คือของ CommArts เนี่ยมันเป็น Communication Management นะคะก็คือไม่ได้เน้นไปด้านการทำ production เหมือนที่ใครหลายคนจะคิดแต่ว่าจะเป็นการจัดการสื่ออะไรเงี้ยมันจะมีความ media บวก management นิดนึงอะไรเงี้ยก็จะมีการเรียนแบบ marketing บ้างมีแบบด้านเหมือน feel business แต่ว่ามันจะเป็น marketing ในเชิง media อะไรเงี้ยค่ะจะมี major เดียวเลยก็คือทุกคนที่เข้า CommArts มาจะเรียนเหมือนกันหมดเลยCommunication Management หรือว่าการจัดการการสื่อสารค่ะถ้าภาคไทยเนี่ยเขาจะโอ้หลายสายมากจะให้เลือกแบบไปทำด้าน PR ทำด้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ในเมื่อทุกคนเรียนเหมือนกันหมด
ว่า
ฉะนั้นการที่มิ้นมาช่วยพี่บอกว่าแบบปีหนึ่งเรียนอะไร ปีสองเรียนภาษาอะไร คือทุกคนได้เจอหมดแน่ๆเนาะ
เออ
เริ่มจากปีหนึ่ง
ใช่ ปีหนึ่งจะเรียนพวกแบบ Intro Communication Intro Mass Media PR Advertising อะไรเงี้ย Speech Writing อันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบ basic ของทุกๆอย่างก่อน แล้วพอขึ้นมาปี2เนี่ยเหมือนมันก็จะ up level ขึ้นมานิดนึงก็จะมี Principle of Marketing Communication อะไรเงี้ยก็เหมือนจะเจาะลึกขึ้นไปเรื่อยๆหรือแบบจาก writing ธรรมดาที่เรียนตอนปี1อ่ะปี2ก็จะเรียนเป็น business writing อะไรเงี้ยค่ะ consumer behavior แล้วก็มี marketing communication แล้วก็ organization communication behavior คือถ้าให้หนูแบบลองแยกวิชาเองอะนะคะก็จะรู้สึกว่ามันจะมี part หนึ่งที่เป็นด้านแบบ media อย่างเช่นแบบมี PR พวก mass media อะไรเงี้ยที่จะเรียนส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นเชิงแบบ management ก็คือจะมีพวกแบบ marketing econ ก็มีนะคะตอนปีหนึ่งก็ต้องเรียนเหมือนกันคือเรียกได้ว่ามันกว้างมากๆจริงๆวิชาส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็น
กว้างจริง
lecture ไม่ได้เหมือนกับภาคไทยที่เขาจะได้แบบลงมือทำมีวิชาที่ได้ลงมือทำจริงๆก็จะมีพวกแบบ speech อะไรเงี้ยได้ออกไปพูดหน้าห้องหรือแบบ writing หรือ research paper อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบนั่งเขียนอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ได้ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบมาทำ hands on ขนาดนั้นหรือบางวิชาก็จะมี discuss บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูให้เลคเชอร์
และในบรรดาวิชาที่มิ้นเรียนมาถึงตอนเนี้ยมิ้นรู้สึกว่าวิชาไหนสนุกที่สุดชอบวิชานี้
ถ้าสนุกเนี่ยหนูก็ ไม่ค่อยจะรู้สึกว่าสนุกขนาดนั้นแต่ว่ามันจะมีวิชาที่หนูรู้สึกว่าเออมันเป็นวิชาที่ทำให้เพิ่ม skill เราอะไรเงี้ยแล้วเรียนแล้วได้ประโยชน์จริงๆอย่างเช่นวิชา writing แล้วก็วิชา business writing อะค่ะฝึกเขียนอย่างเช่นการเขียนอีเมลตอบงานหรือการแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเหมือนแนะนำว่าเราควรจะเขียนยังไงอย่างเช่นว่าแบบ persuasive letter แบบการขอความช่วยเหลือแบบภายในบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอันเนี้ยได้ประโยชน์แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งคือ speech เชื่อว่าหลายๆคนอะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นการแบบต้องออกไปพูดคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้ก็คือได้ลองทำเนาะเป็น skill ที่เราได้พัฒนาแล้วมันก็ไปใช้ได้จริงๆในอนาคตไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันแบบเป็นการ communication skill อะเนาะ
ที่แบบนึกว่าแบบเรียนนิเทศเขียนมันจะต้องเป็นแบบเขียนโฆษณาเขียนดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยที่เรา writing มันจะเป็นเขียนแนวนั้นป่ะหรือว่า business ทำงานซะส่วนใหญ่
ดึงดูดอะไรเงี้ยหนูจะเคยได้เขียนของวิชา PR ค่ะคือเหมือนเขาก็จะมีแบบแคมเปญมาให้แล้วให้เราแบบลองคิดแบบคอนเทนต์แคมเปญอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นไปด้านนั้นแต่ว่า
อืม
อย่างวิชาที่หนูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเน้นการแบบด้าน business
งั้นแล้ววิชาไหนที่เรารู้สึกว่าแบบยาก
คิดว่าวิชา Econ ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยได้เรียนตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยด้วยซ้ำค่ะมันก็จะมีความแบบเลขนิดนึง business เยอะนิดนึงที่ทุกคนจะแบบฉันไม่ได้เข้ามาเรียนเพื่อจะได้เจอสิ่งนี้หรืออะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็จะมีอีกวิชาหนึ่ง Politics and Government of Thailand นะคะก็คือจะเรียนด้านแบบเหมือนประวัติการเมืองเลยชื่อคนอะไรเงี้ยก็เยอะมากซึ่งหนูก็แอบงงๆว่าเอ้ยทำไมเข้ามาขนาดนี้ต้องเรียนก็จะแบบแอบไม่ค่อยชอบนิดนึง
ยังต้องเจอวิชาเลขบ้างปะสมมติว่าเราเกลียดเลขมิ้นก็ไม่ชอบเลขใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าที่หนูว่าเจอนะคะก็จะมี Econ ละหนึ่งมันจะมีแบบคำนวณนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่คำนวณแบบยากเลยมันเป็นแบบ basic สุดๆเลยอะค่ะก็คิดว่าอย่างหนูว่าแบบเออก็ยังทำได้แต่อาจจะไม่ค่อยชอบหน่อยแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ research data ค่ะอันเนี้ยหนูเรียนตอนปี3อันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ลงลึกขนาดนั้นแต่ว่าครูเขาก็มีเกริ่นๆว่าเหมือนมันจะต้องมีการ คำนวณจาก data ที่เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเลขแต่ส่วนใหญ่คือมันไม่ใช่เป็นแบบโอ้โหแคลคูลัสหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นคำนวณง่ายๆซึ่งเขาก็อนุญาตให้เราใช้เครื่องคิดเลขด้วยอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรสำหรับคนที่ไม่ชอบ
พี่อยากรู้ถึงเรื่องสังคมในคณะเพื่อนๆเราส่วนใหญ่เป็นเด็กสายไหนสายเนิร์ดเยอะไหม
กิจกรรมแหลกเลยอะไรอย่าง
กิจกรรมเออใช่
มันก็จะมี part ของคนที่แบบว่ากิจกรรมมากๆกับคนที่แบบไม่กิจกรรมเลยอะไรเงี้ยหรือแบบบางคนแบบกลางๆก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ถ้าสังคมรวมๆนะคะก็รู้สึกว่าทุกคนคือ friendly มากแล้วก็ด้วยความที่ตอนเข้าไปปีหนึ่งทุกคนก็จะเหมือนมาคอยดูแลเราอะไรเงี้ยอันนี้คือรุ่นพี่น่ารักมากจริงๆที่คณะต้องบอกเลย
อยากรู้ว่ากิจกรรมของนิเทศมันมีแบบ
ที่ดังที่พี่รู้ก็แค่เหมือนละครนิเทศที่พี่รู้จัก
ละครนิเทศ
ใช
แต่มันมีอะไรอย่าง
เออ
่ ก็จะมีละครนิเทศใช่ไหมคะที่คนรู้ก็แล้วก็มีรับน้องของนิเทศที่เขาจะแบบดังนิดนึงก็คือเขาเรียกว่าปิดปิ้วอะค่ะหนูว่าก็สนุกดีเหมือนกันเพราะว่าทุกคนพี่ๆเขาตั้งใจจัดมากจริงๆถ้านอกนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆซึ่งตอนที่ขนาดหนูแบบได้ไปคณะช่วงแค่เทอมเดียวก็รู้สึกว่าแบบมันเยอะมากมันแบบมีเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้ามาเอง
CommArts นี่มีไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศไหมเห็นอินเตอร์บางคณะเขามี
มีค่ะมีเหมือนกันก็คือมีไปตอนปี3
เรารู้สึกว่าอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเอ้ยคุ้มอ่ะอันเนี้ยเข้ามาเรารู้สึกคิดถูกมากๆแล้วอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ยไม่น่ามีเลยนะ <laughs> หรือเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับคณะอะไรเงี้ย
อื ถ้าเป็นด้านกิจกรรมก็จะชอบละครนิเทศเพราะว่ารู้สึกว่าด้วยความที่เราเรียนฝั่งภาคอินเตอร์มันจะไม่ค่อยมีวิชาที่เราได้ลงมือทำอะไรขนาดนั้นด้านแบบ production อะไรเงี้ยแล้วพออันนี้ได้ไปทำก็คือได้ลงมือทำจริงๆแล้วก็ได้มีคนมาดูจริงๆที่เสียตังค์อะไรเงี้ยก็จะมีความกดดันนิดนึงก็เหมือนแบบได้ทำงานแล้วก็ได้รู้จักแบบคนมากมายมากเพราะว่ามันต้องแบบร่วมมือกันกับหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบจริงจังระดับหนึ่งเลยก็อันนี้แบบเป็นประสบการณ์ที่ดี ส่วนถ้าเรื่องเรียนเนี่ยหนูก็ว่ารู้สึกว่าชอบอยู่เพราะว่าเหมือน ตัวเราอ่ะก็จะชอบด้าน business แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะไปด้าน BBA จ๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น combination ที่ดีก็คือเป็นการแบบmedia ด้วยแล้วก็เป็นแบบ management อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เข้ากับยุคสมัยนี้ที่แบบว่าทั้งแบบพวก digital marketing content อะไรเงี้ยมันค่อนข้างมาก็รู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ได้จริงๆในอนาคต ส่วนที่ไม่ชอบก็อย่างหนูเนี่ยจะเป็นคน introvert นิดนึงซึ่งคณะเนี้ยจะมีกิจกรรมเยอะมากบางทีเราก็อาจจะแบบมีความแบบเอออะไรกันเนี่ยแบบทุกคน energy เยอะมากแล้วก็จะแบบกลัวๆนิดนึงแต่ว่าคือถ้าคน extrovert หนูว่าก็น่าจะชอบอยู่แล้วก็ส่วนถ้าในด้านเรื่องเรียนก็ความที่มันกว้างมากอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีบางวิชาที่เราอาจจะแบบไม่ค่อยสนใจ อย่างเช่นถ้าของตัวหนูเนี่ยหนูจะไม่ชอบพวกแบบ news อะค่ะมันจะมีพวกแบบ news writing มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยชอบเราจะไม่ค่อย enjoy นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครที่แบบเออฉันมุ่งมั่นที่อยากจะแบบสนใจด้านนี้จริงๆถ้ามาเรียนคณะนี้อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยตอบโจทย์เพราะว่าเหมือนมันได้เรียนกว้างมาก
เราพอรู้ไหมอะว่ารุ่นพี่ที่เขาจบจาก CommArts ไปอะไรเงี้ยเขาทำงานแนวไหนๆกันบ้าง
ถ้าให้แบ่งก็คือจะมีสามารถ CommArts เนี่ยทำได้ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยก็คืออย่างเบื้องหน้าเนี่ยบางคนจะไปเป็นแบบบล็อกเกอร์เน็ตไอดอลหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถหรือบางคนจะไปทำเบื้องหลังเขียนคอนเทนต์เขียนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะไปด้านแบบbusiness หรือเป็นแบบด้าน marketing ทำส่วนใหญ่ที่หนูเห็นก็จะไปเป็นพวกแบบด้าน digital marketing content creator อะไรเงี้ยอันเนี้ยจะเยอะ
ด้านนี้เดี๋ยวนี้มันก็มาแรงจริงๆอะเนาะ
มิ้นเตรียมตัวยังไง ตอนสอบเข้า
หนูเป็นคนแบบค่อนข้างแบบกลัวนิดนึงเราก็จะเตรียมตัวเร็วหนูก็จะประมาณแบบม.4 อะไรเงี้ยก็เริ่มคิดแล้วคิดแน่ๆคือหนูอะจะตัด choice ไว้ก่อนเลยว่าหนูอะไม่เอาอะไรอย่างเช่นว่าหนูไม่เลขไม่แพทย์ไม่อะไรแบบอะไรที่มันแบบจริงจังเงี้ยโอ้เราไปไม่ถึงเราก็จะตัดไว้ก่อน choice ที่หนูมีก็คือจะมี comm art อยากเรียนที่สุดรองลงมาก็จะมีBALAC วิทย์อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆกันแต่สุดท้ายแล้วก็คือในใจหนูก็คือ comm art มาที่1แล้วก็พอรู้ปุ๊บเราก็จะไปดูพวก requirement อะไรอย่างเงี้ยค่ะ3คณะที่หนูเลือกมาเนี่ย requirement ก็คือ SAT กับ ielts เรียน SAT ตั้งแต่แบบประมาณม.4 ม.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกหนูหนูรู้สึกว่า SAT ยากกว่า ielts พยายามเตรียม SAT ก่อนสอบ SAT ให้ได้คะแนนที่ต้องการก็หลังจากพอเราอุ่นใจกับ SAT แล้วเราก็ไปโฟกัสที่ ielts พอคะแนนเราได้เสร็จปุ๊บเราอุ่นใจแล้วว่าเราน่าจะผ่าน requirement เขาแล้วเราก็ไปเตรียมด้านสัมภาษณ์
คืออยากรู้มากเลยว่าเขาคุยอะไรกันบ้างเหรอตอนที่สัมภาษณ์มันเครียดมากไหมมันต้องเตรียมตัวไปยังไงบ้าง
คำถามเขาจะมีประมาณ3ประเภทก็คือคำถามแรกที่ทุกคนต้องเจอก็คือทำไมถึงอยากเข้า CommArts อันเนี้ยต้องตอบให้ได้อันที่2ก็คือเขาก็จะถามเกี่ยวกับตัวเราอย่างบางคนเนี่ยเอา port เข้าไปหรือว่าจากคำตอบเมื่อกี้เรามีตอบอะไรออกมาเขาก็จะอยากสงสัยเพิ่มก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเราซึ่งอันเนี้ยหลายคนบางทีตกม้าตายเพราะว่าไปเตรียมตัวอย่างอื่นเยอะมากแบบเอ้ยฉันอ่านข่าวฉันแบบนู่นนี่นั่นแบบมีความรู้รอบตัวแต่ว่าพอถามเรื่องตัวเองเนี้ยตอบไม่ได้เราเก่งอะไรนะเราชอบอะไรแบบนึกไม่ออกเพราะว่าไปเตรียมอย่างอื่นเยอะอันเนี้ยก็สำคัญ part สุดท้ายเลยก็คือเป็น part เหมือนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับพวกข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเขาอาจจะมีถามแบบความคิดเห็นเราดูการแบบการตอบโต้การ analyze อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างของหนูเนี่ยหนูอะมี port เอาเข้าไปด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนที่เด็กกิจกรรมจ๋ามากเราจะไม่ได้มีกิจกรรมใน port ของเราเยอะเพราะฉะนั้นหนูก็จะไม่ได้แบบ present ตรงนี้แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเน้น port ไหมแบบเราต้องมี port ดีไหมก็คือหนูเป็นคนหนึ่งที่ port ไม่ดีมากๆ แล้วก็เอาเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วแต่ตัวอาจารย์เลยนะคะบางคนเขาก็จะดูแต่ว่าอย่างของหนูเอาเข้าไปแล้วก็แบบยื่นให้เขาเขาก็แบบเขาไม่ดู <laughs> คือเขาจะพยายามอยากจะคุยกับเรามากกว่าไม่ได้อยากจะมานั่งแบบเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของหนูก็ถามเลยว่าอะทำไมถึงอยากเข้าแล้วก็ตอบต่อไปที่เราเตรียมมาเขาก็จะเริ่มถามเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย port อย่างเงี้ยมันไม่ได้สำคัญมากแต่ว่าหนูว่ามันอาจจะช่วยชีวิตเราได้อย่างเช่นเวลาแบบเราตอบคำถามอะไรแล้วเราสามารถเอามาโยงกับสิ่งที่เราเคยทำเราจะยกขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันเคยทำอันนี้ในอดีตนะเนี่ยๆๆแล้วก็มาเป็นตัว support อันเนี้ยจะช่วยได้แต่ว่า port มันไม่ใช่ตัวแบบตัวสำคัญของ สัมภาษณ์ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคำถามจริงๆอะค่อนข้าง random มากเพราะฉะนั้นคือต้องเตรียมตัวไประดับหนึ่งว่าตัวเองเป็นยังไงอธิบายได้แล้วก็ข่าวสารอะไรเงี้ยก็ต้องรู้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูว่าสำคัญคือต้องคำตอบเราอะค่ะเขาจะถาม
แบบที่
leading จากคำตอบเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเราตอบอะไรมั่วซั่วไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างมีเหมือนที่เคยได้ยินมามีน้องคนนึงเหมือนเขาตอบว่าเออเขาเคยทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยเขาก็ถามแบบถามลึกลงไปมากแล้วบางทีน้องก็แบบเออเรารู้แค่ตื้นๆอะไรเงี้ยแล้วพอตอบไม่ได้เขาก็จะแบบอ้าวรู้ไม่จริงนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเลือกได้เนี่ยยังคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่เข้า CommArts
ต้องบอกว่าระหว่างทางที่เรียนมันจะมีความแบบว่าเอ้ยหรือว่าเราแบบไปเรียนคณะอื่นมันจะดีกว่าไหมหรือว่าแบบบางทีก็เห็นเพื่อนคณะอื่นๆแล้วก็มีความอิจฉาว่าเอ้ยหรือว่าถ้าเราได้เข้าคณะนี้ล่ะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็พอมานั่งคิดหนูก็รู้สึกว่าเออวิชาที่เรียนมันก็พอจะเอาไปต่อยอดได้ยิ่งในทางที่เราอยากจะทำอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างคิดถูกแล้วเหมือนกัน
สุดท้ายอยากให้มิ้นฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้า CommArts เพราะว่าคณะนี้เป็นคณะในฝันของหลายๆคนมากๆเลย
อยากจะเข้าไปเป็นรุ่นน้อง หลายๆคนสายศิลป์นะ
สู้ๆทุกคนแบบก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนทำได้อะค่ะเพราะอย่างหนูก็แบบยังทำได้เลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่คนที่ เก่งอะไรแต่ว่าเราก็แบบเออฝึกทำเราก็แค่ว่าเราต้องรู้ไปทีละ step ว่าเออมีอะไรบ้าง requirement เขาต้องผ่านอะไรคืออย่าแบบไปเครียดแบบเครียดรอบด้านไปหมดอะค่ะเราแค่รู้ว่าอ๋อเราต้องเครียดกับสิ่งนี้แล้วก็โฟกัสไปทีละอย่างเชื่อว่าทุกคนแบบทำได้จริงๆไม่ได้ยากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเค